ตอนเด็กๆ หลวงตาเห็นต้นไม้สารพัดในป่า สายน้ำใกล้หมู่บ้านของหลวงตาก็ลึกทีเดียว มีต้นไผ่หนาทึบขึ้นเต็มสองฟากฝั่ง พวกเรามีชีวิตอยู่ได้โดยอาศัยผืนป่านี้ เราทำแกงนานาชนิดโดยใช้พวกปลา เห็ด และหน่อไม้ต่างๆ เราก็มีอาหารพอกินพออยู่ เวลาครูเขียนบนกระดานที่โรงเรียน แล้วให้เด็กๆคัดลอกทุกอย่างลงไป หลวงตาเชื่อมั่นว่า หลวงตาสามารถจดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูเขียนลงในกระดานได้ทันทีที่ตื่นนอนตอนเช้า หลวงตาก็เริ่มเจริญสติ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม หลวงตาก็เจริญสติตลอดเวลา จนถึงเวลาจำวัดในตอนกลางคืน นี่คือข้อวัดที่หลวงตาปฏิบัติมาตลอด ตั้งแต่ตอนที่หลวงตาบวชเป็นสามเณรตอนอายุ สิบสี่ ปีการสอนเด็กๆให้ฝึกปฏิบัติภาวนาเป็นเรื่องง่าย ยิ่งพระสงฆ์มีความรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งยากที่จะสอนให้เจริญภาวนามากขึ้นเท่านั้น การสอนชาวบ้านทั่วๆไป ง่ายกว่าการสอนพระสงฆ์หรือสามเณร
พระสงฆ์ต้องรู้จักทำให้วัดสงบร่มเย็น ต้องรู้จักสำรวม ระวังความประพฤติของตัวเอง และปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิตที่สงบสุขตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าร้ายผู้อื่น ไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนผู้อื่น ประพฤติปฏิบัติตนในกรอบของศีลตลอดเวลา ฉันภัตตาหารแต่พอควร รู้จักเคารพผู้อื่น เจริญสมาธิ ภาวนา เพื่อทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วเราทำอะไรกันอยู่ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สิ ดีแต่พูดพูดอยู่นั่น คิดโครงการต่างๆ ทำนู่นทำนี่ แล้วไม่ปฏิบัติ มันจะไปได้อะไร
โย โส ตัสสะ ภะโต อะระหังสัม
เมื่อวัดสะอาด คนเข้ามาวัด จิตใจมันก็สบาย มันก็เกิดความสงบ เมื่อสงบ ปัญญามันก็เกิด การเจริญสติในทุกอริยาบถ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะกำลังยืน เดิน นอน ทำการงาน พูดคุย หรือกำลังคิดอะไรอยู่ ก็ต้องมีสติ คอยคุ้มครองในทุกๆอริยาบถ นั่นคือวิธีการฝึกฝน พัฒนาจิตใจที่ถูกต้อง
สมณะพระมเนปัจฉังหเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกตวะภเวเสเส โย ธัม
การทำสมาธิ ไม่ควรจำกัดว่า ต้องทำตามที่อาจารย์องค์นั้นองค์นี้สอน แต่เรา ต้องทำตามที่พระพุทธองค์สอน จึงจะอยู่ในหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องและเป็นจริง
ปะเรปุณังปะเรสุตังปะมาจาริยาปะกาเส เส ตามังปะคะวันตังอภิโพชยา เม ตามังปะคะวันตังสิลังสา นามา
หลวงตาใช้ถ้อยคำธรรมดาธรรมดาในการเขียน ไม่ใช่ภาษาที่เป็นทางการ หรือสำนวนภาษาชั้นสูง เพื่อให้งานเขียนของหลวงตาเข้าถึงผู้อ่านที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปได้มากขึ้น เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องคิดมาก หลวงตาช่วยให้พวกเขาไม่ต้องปวดหัว
โยเอ ตามังธัมมังอภิปุชยามิ
เมื่อหลวงตาเข้ามารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไทยในอเมริกาใหม่ๆ หลวงตาได้เขียนเรื่องสั้นเรื่องหนึ่ง และตั้งชื่อว่า คนเป็นสุนัข สุนัขเป็นเทวดา คนอ่านก็เกิดความรู้สึกตื่นเต้นจนเกินเหตุ บางคนก็มาต่อว่าหลวงตา ว่าเป็นพระประเภทไหน ทำไมพระจึงใช้ถ้อยคำไม่งามเช่นนั้น พวกเขาก็มาขอพบหลวงตา และหลวงตาก็ได้อธิบายให้รู้ว่า คนกลายเป็นสุนัขได้อย่างไร และสุนัขกลายเป็นเทวดาได้อย่างไร
โย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ
หลังจากนั้นหลวงตาก็ยังคงเขียนหนังสือต่อไป ต่อมาพวกเขาก็หยุดวิพากษ์วิจารณ์หลวงตา
สังฆังศิลาสา
โลกนี้จะเกิดสันติภาพได้แน่นอน หากคนในโลกนี้มีจิตใจที่สงบ ใฝ่สันติ นั่นคือ ถ้าจิตใจของพวกเขาปราศจากการคิดชั่ว พูดชั่ว และทำชั่ว
มุนินโตตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานิโอเกตะคาธรรมติหาตัสสุภานันตังตาวันติโยชนะปะทังปุริมา วันตังเอติปิสังฆตมโนจิตวะมุนิโต
ไม่ว่าจะรู้วิธีการทำสมาธิสักกี่วิธี ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าไม่รู้จักนำมาปฏิบัติ ต้องทำด้วยความตั้งใจจริงๆ จึงจะสำเร็จ ในระหว่างที่หลวงตาตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาทางการเมือง และอยู่ในเรือนจำ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงตาทำตนเสมือนว่ากำลังใช้ชีวิตอยู่ในวัด หลวงตาสวดมนต์ อ่านหนังสือ และเขียนหนังสือ หลวงตายังได้แสดงธรรมแก่นักโทษหลายพันคนในเรือนจำด้วย คนเราอาจทำผิดพลาดไปในอดีต เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่มีความสำคัญอีกต่อไป ขอให้มุ่งมั่นทำความดี และเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราอยู่ร่วมกันฉันมิตรได้
โตปนันทพุทธกังเวพุทธังมเหเตโอเตนะเตระพุทธเกนะธรรมาอายันโตเยโตปเตสาเวทินาจิตวะมุนินโตตันเต
ณวุตยายุวัฒนานุการ หลวงตาชีชีวิตนี้พลีเพื่อธรรม
เกเตพุทธเกนะสุ
ไม่ทุกโศกอยู่เหนือโลกไร้ปัญหา ครองชีวิตอยู่ในโลกด้วยปัญญา ไร้กังวลสุขสบายเพราะใช้ธรรม ใช้ธรรมะเป็นแนวทางสร้างความรัก ใช้ธรรมะเป็นเครื่องจักรสร้างความหวัง ใช้พระธรรมเป็นแม่แรงสร้างพลัง ทุกความหวังสำเร็จได้เพราะใช้ธรรม ใช้พระธรรมนำชีวิตพิชิตโลก ไม่ทุกโศกอยู่เหนือโลกไร้ปัญหาใช้พระธรรมครองชีวิตอยู่ในโลกด้วยปัญญา ไร้ปัญหาสุขสบายเพราะใช้ธรรม
หลวงตาชีได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ท่านเกิดเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่หมู่บ้านโพนงาม และได้บวชเณรเมื่ออายุ สิบสี่ ปี ที่วัดโพไซ และได้อุปสมบทเมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบแปด ที่วัดโพสีแก้ว ชีวิตของหลวงตานับเป็นแบบอย่างทั้งทางด้านงานเขียน การเทศนาสั่งสอน และการช่วยเหลือสังคมต่างๆ ท่านถูกหาทางการเมือง และถูกคุมขัง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด ตลอดเวลาเกือบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานี้ ท่านได้เป็นผู้นำและครู ที่ถ่ายทอดคำสอนผ่านทางบทความและบทเทศนา ซึ่งได้ช่วยบรรเทาทุกข์ให้คนนับพัน และช่วยให้เขาเหล่านั้นพบกับความสุขในชีวิตยิ่งขึ้น หลวงตาเป็นพระธรรมทูตที่มีอายุมากที่สุดในโลก Luangta Chi ได้ทุ่มเทในการเผยแผ่และปฏิบัติศาสนกิจ จนได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนา และได้รับรางวัล เสาเสมาธรรมจักรจากรัฐบาลไทย สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ในราชทินานามที่ พระเทพมงคลวชิรรังสี
ใช้พระธรรมเป็นแนวทางสร้างความรัก ใช้พระธรรมเป็นเครื่องจักรสร้างความหวัง ใช้พระธรรมเป็นแม่แรงสร้างพลัง ทุกความหวังสำเร็จได้เพราะใช้ธรรม เมื่อ ใช้พระธรรมนำชีวิตพิชิตโลก ไม่ทุกโศกอยู่เหนือโลกไร้ปัญหา ใช้พระธรรม ของชีวิตอยู่ในโลกด้วยปัญญา ไร้ปัญหา สุขสบายเพราะใช้ธรรม